นี่น่ารัก ดูนะคะ ตัวโชว์อ่ะหมุนหมุนไปอีกพี่ตั้นหมุนไปอีก
ได้แล้วได้แล้วหรือเปล่า อะไรอ่ะได้
น้องมาไม่ค่ะ ถูได้หาตามด้วยหา
เยอะแยะเลยนะ อันนี้ อันนี้ก็สกุชชี่ ใช่ไหมพี่ตั้น
วิลูบิก อันนี้คืออะไรอันนี้คืออะไร
ไหนหนูจะเอาอันไหน อ๋ออันนี้เหรออุ้ยอันนี้ทำไมน่ารักจังเลยเนี่ยมันเป็นมิกกี้เมาส์อ่ะ สองเหรียญ หนูจะเอาอันนั้นเหรอ สองเหรียญน่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวแม่ไปแลกเหรียญ
แม่รถไฟ
<laughs> รถไฟ รถไฟพี่ตั้นมารถไฟพี่ตั้นกำลังไปแลกเหรียญให้อยู่นะคะ เนี่ยน้องฟาร์มยังได้อันนี้แต่ว่ามันต้องใช้สองเหรียญ น้องฟาร์มรอก่อนอย่าเพิ่งเอามือเข้าไปค่ะ เดี๋ยวรอพี่ตั้นไปแลกให้อุ้ยอันนี้น่ารัก อันนี้เป็นอะไร อันนี้เป็นสกุชชี่
อ่ามาอุ้ยอันนี้มันของหนูนะของหนูนี่ต่อ
อะไร อันนี้เหมือนของน้องฟาร์มเลยเหรอ นี่ใช่เหมือนของน้องฟาร์มเลยที่บ้าน เดี๋ยวน้องฟาร์มรอพี่ตั้นไปแลกเหรียญให้ก่อนนะ ใช้เหรียญสิบอันนี้ก็เหรียญสิบ ของเล่นกับเด็กนี่เป็นของคู่กันเลยนะคะ เจอไม่ได้เลย เฮ้ยตัวนี้ทำไมน่ารักจังเลย สกุชชี่ อันนี้ก็สกุชชี่ อันนี้แบบมีแบบตู้ใหญ่ด้วยนะคะ นี่ นี่น่ารัก อันนี้เป็นแบบหนึ่งร้อยบาท อืม ดูนะคะ ตัวโชว์ เอาพี่เติ้ลนี่ไงตู้แลกเหรียญ เอาแม่ไม่รู้ เรามีแบงค์ใช่ไหมเราสอดแบงค์เข้าไปตรงนี้ นี่แล้วก็จะได้เหรียญออกมาตั้น <laughs> พี่ตั้นเดินเหนื่อย เดินปีเอ้ยไม่เป็นไรออกกำลังเดินออกกำลังกาย อ่ะอันนี้ใส่ อันนี้ใส่สองเหรียญนะคะ ตัวนี้อ่ะหมุนเลยพี่ตั้นหมุนพี่เตอร์หมุนก็ได้ มาหรือยังอ่ะหมุนหมุนไปอีกพี่ตั้นหมุนไปอีก
ได้แล้วได้แล้วหรือเปล่า
หมุนไปอีกได้หรือยัง
อะไรอ่ะได้
ได้ไดโนเสาร์ไหน หนูไม่อยากได้หรอ
นี่อีกสองเหรียญทำไมมันไม่มีพวกจะรับพูดตรงนี้นะ
มันไม่มีที่หมุน น่าจะมีที่ให้หมุนด้วยเนาะ
มีที่ส่งด้วยเนี่ย มันจะทำถุงอะไรอะฟาร์ม
เมื่อกี้ได้ไดโนเสาร์ในในพี่ตั้นขอดูไดโนเสาร์หน่อย
มาเดี๋ยวพี่จะหยอดอีกรอบนึง
พี่ในน้องฟาร์มได้ไดโนเสาร์กับตัวอะไร อะตัวอะไรนะ นี่นะคะ
ไดโนเสาร์กับ
ที่น้องฟาร์มหยอดได้เมื่อกี้
กับแรดหรือเปล่าแหละ
ไม่ใช่สิ่งที่คิดกับสิ่งที่ได้ไม่เหมือนกันนะคะ น้องฟาร์มก็เลยไม่อยากได้ หนูจะเอาอันไหน จะเอาไหน เอานี้เหรอ เอาอันนี้ พีเตอร์หยอดให้น้องเหรียญเหรียญหนึ่ง อ่าหมุน น้องหมุนได้ไหม พีเตอร์หมุนช่วยน้อง หมุนหรือยัง มาหรือยัง <laughs> อย่าพึ่งอย่าพึ่งดึงสิเอออ่ะได้ได้ตัวอะไร ไหน ไหนตัวอะไรคะ อ๋อได้หมีส้ม
เอบีทีวีซิห้าร้อยห้าสิบบาท
ได้หมีส้ม